Walk corner หนึ่งสองสามสี่ baby ซ้าย ขาบล็อกนะจ๊ะ V X เตรียมชุดที่สองล็อก squat หนึ่งสอง walk lock back lock back kick twist zigzag mambo cha lock L double side stomp leg curl sway mambo lock back กลับมา squat box step grapevine baby หมุนขึ้น V ค่ะ ขาบล็อกขาบล็อก side heel knee double knee ขาขวา ย่ำเท้า grapevine L back ล็อกซ้ายล็อกซ้าย off baby หนึ่งสองสาม kick crochet ไปหนึ่งสองย่ำย่ำย่ำวางเตะสองทีย่ำเท้า grapevine วาง baby ยกเข่าขึ้น baby หลัง หันซ้ายกลับ V stomp หนึ่งสองสามสี่ mambo three way ทุบทุบไปออกคันห้าหก baby V X หนึ่งสองสามสี่ล็อก squat ไปย่อ walk lock back lock back kick twist zigzag ขึ้นโอเค mambo cha หันกลับมาล็อก L ล็อกติ๊กต่อไปหมุน leg curl sway mambo หันไปล็อกกลับมา squat ขวา box step grapevine baby หมุนขึ้น V ขวาห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดยก double knee หนึ่งสองสามสี่ grapevine L back ล็อก back ล็อกซ้ายห้าหก baby มา kick crochet ไปหนึ่งสองย่ำย่ำย่ำ double kick มา มาไป grapevine ยกเข่าซ้ายขึ้น baby ซ้ายขวา หันขวากลับมา V ซ้าย ยก stomp mambo three way ไปห้าหกอย่าเหนื่อยห้าหก baby เหนื่อยไปแล้วใช่ไหม V X ค่ะหนึ่งสองสามสี่ล็อก squat ชุดที่สอง walk lock back หนึ่งสองสามสี่ step kick zigzag ห้าหกเจ็ด mambo cha lock back L ติ๊กต่อ stomp leg curl ห้าหกเจ็ดแปด mambo ล็อกหัน squat box step หนึ่งสอง grapevine baby ทุบไป V ห้าหกซ้ายซ้าย heel knee ยก double knee มา grapevine L back หนึ่งสองห้าหกเจ็ดไปล็อกล็อกซ้ายห้าหก baby ฮึบฮึบคลิกขวา ball change ฮึบฮึบยำยำยำขวาเช็คสุดช้า ฮึบ เก็บไปวางขวายกขวาขึ้นหันหลัง baby ขวาซ้ายจับฮึบหันซ้ายกลับ วีขวา ยก stop แบบปฏิเวฮึบฮึบ walk ไป เบ วี เอ็ก ล็อก squat ไป ไปจะ walk lock back อ่ะหนึ่งสองใครไม่หมุนหมุนนะ step kick ซิกแซก แบบปอชาหันมา ล็อกห้าหกเจ็ดแปดย่ำย่ำเล็กเลยสองครั้งสเวขวา แบบโบขวา ล็อก back หันซ้ายกลับ squat box เจ็ด เก็บไป baby